จะเอ ว่ายังไง สวัสดี เล่นอะไรวะเนี่ยหยุดดีกว่า โอเค เข้าเรื่อง
ขอใช้เสียง เอ ไอ มาพูดแทนผมก่อนนะเดี๋ยวจะมีคนรอบข้างว่าผมบ้าพูด คนเดียว
โอเค พอใช้เสียงปกติก็ได้ ตอนแรกที่ผมทำ animation สามดี แล้วมันรู้สึกแปลกๆ รู้ไหมว่ามันรู้สึกอะไร ประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นก็ จะรอดอยู่แล้ว ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก ฉันจะแกแก พี่ครับพี่ครับทำแอนิเมชันแบบนี้ได้ยังไงเหรอครับพี่บอกหน่อยครับ พี่ครับพี่ครับพี่ครับครับพี่ครับพี่ครับ แค่รู้สึกอยากทำนะแค่นี้แหละ